น้องซันหนูน้อยวัยยังไม่ถึงขวบกำลังน่ารักน่าชังและอยู่ในช่วงที่กำลังหัดเดินพอดี โดยมีคุณยายเป็นผู้ดูแลในขณะที่พ่อแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน ด้วยความที่คุณยายต้องคอยช่วยทำงานบ้านด้วยจึงไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลน้องซันมากนักและมักปล่อยให้หลานชายอยู่บนรถหัดเดินแทน ในวันนี้ขณะที่คุณยายกำลังกวาดบ้านอยู่ก็ปล่อยให้น้องซันอยู่ในรถหัดเดินเหมือนเช่นเคย น้องซันหัดเดินอยู่ในรถไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆต่อแตะออกมาจากห้องจนลับสายตาของคุณยาย สักพักคุณยายก็ได้ยินเสียงดังโครมจึงรีบวิ่งออกไปนอกห้องตามเสียงนั้นแล้วก็พบว่าน้องซันตกบันไดลงไปข้างล่างพร้อมกับรถหัดเดินคันนั้น
รถกลมๆที่มีลูกล้อที่คุณพ่อคุณแม่ชอบจับเด็กเข้าไปไว้ข้างในและเรียกว่ารถหัดเดินเนี่ยนะครับความจริงแล้วผิดกฎหมายนะครับที่จะเรียกแบบนั้นทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคได้กำหนดครับไม่ให้เรียกรถหัดเดินให้เรียกว่ารถพยุงตัวครับสืบเนื่องมาจากว่ารถเหล่านี้เนี่ย ไม่ทำให้เด็กเดินได้เร็วครับในทางตรงกันข้ามเด็กที่อยู่ในรถเหล่านี้เป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันจะมีพัฒนาการการเดินที่ล่าช้าครับเนื่องจากว่าเด็กจะใช้วิธีการเขย่งเท้าใช้วิธีการล้มโดยเอาหน้าอกดันตัวรถให้ไปด้านหน้าซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยเมื่อเด็กตั้งไข่ได้แล้วเขาก็จะเดินไม่ได้ครับเขาจะเดินได้ล่าช้าครับดังนั้นการใช้รถพยุงตัวจึงต้องเข้าใจว่าไม่ใช่รถหัดเดินนะครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่ารถพยุงตัวเหล่านี้เนี่ยทำให้เด็กประสบอุบัติเหตุมีเด็กมากกว่าครึ่งหนึ่งครับที่อยู่ในรถพยุงตัวและจะต้องบาดเจ็บครับจากการล้มการพลิกคว่ำหรือการที่เขาเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่าพัฒนาการตามวัยของเขาครับทำให้เข้าไปสู่จุดอันตรายเช่นน้ำร้อนตกลงไปในแหล่งน้ำหรือตกที่สูงครับดังนั้นจะต้องตระหนักไว้เสมอว่ารถพยุงตัว เวลาใช้จะต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอยู่ใกล้ชิดเด็กอยู่ตลอดเวลาครับแต่ที่สำคัญคือว่าไม่มีความจำเป็นต้องซื้อหามาใช้ครับในหลายประเทศได้กำหนดไม่ให้ขายแล้วนะครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกเด็กให้เดินได้โดยไม่ต้องใช้รถพยุงตัวนะครับฝึกให้เขาเกาะยืนเกาะโซฟาจูงเดินเหล่านี้ก็จะกระตุ้นพัฒนาการการเดินของเด็กได้อย่างรวดเร็วครับ